สวัสดีครับจาก J Action Guy นะครับ วันนี้ผมมีปืนมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีก2กระบอกนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของปืนลูกโม่บ้างนะฮะ ก็คือตัวนี้ เอามาเป็นแพ็คคู่เลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูว่า มันเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคไปดูกันครับ โอเคครับ วันนี้ปืนที่ผมนำมาให้ชมกันเนี่ยเป็นปืนจากค่ายเทารัสนะครับ ซึ่งนำมาพร้อมกันทีเดียว2กระบอกเลย เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ เพียงแต่ยาวสั้นต่างกันนะครับ เทารัสตัวนี้เนี่ย คือรุ่น 856 นะฮะ RT856 นะครับชื่อโมเดลเต็มๆของเขานะครับ เทารัสเนี่ยเป็นปืนจากประเทศบราซิลนะครับ ปืนของเทารัสเนี่ย จะเรียกได้ว่า ก๊อปปี้ได้ไหม <laughs> ก็คือทำเลียนแบบปืนจากค่ายต่างๆหลายๆค่ายนะครับ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะทำออกมาได้ดีนะครับ อย่างเช่นปืนทรง 1911 นะฮะ ของโค้ลเนี่ยเทารัสก็ทำออกมานะครับ หรือเป็น ของบาเลต้า 92 เนี่ย ทรงของบาเลต้า 92 นะครับเทารัสเขาก็ทำออกมาแล้วก็ทำออกมาได้ สวยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ลูกโม่ตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นทรงในลักษณะ ของสมิธนะฮะ คล้ายๆนะครับ ผมเคลียร์ลูกกระสุนให้ดูก่อนนะ โอเค ปลอดภัยนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะออกมาเป็นทรงคล้ายๆกับของสมิธนะฮะ ตัว เทารัส 856 นะฮะตัวนี้ ถ้าเทียบกับสมิธก็จะอยู่ประมาณสักโครง J ได้นะครับผม ปืนรุ่นนี้เนี่ย ตัวโครงปืนและลำกล้อง รวมทั้งโม่ด้วยนะฮะ ทำมาจากสแตนเลสนะครับ แต่ทำเป็นสีดำด้าน โดยทั่วๆไปที่เราได้เห็นบ่อยๆเนี่ยนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีดำเงานะใช่ไหมฮะ แต่ว่าทางเทารัสทำออกมาเป็นสีดำด้านเนี่ยซึ่ง ก็ดูสวยดีนะผมว่า ซึ่งก็ดูสวยดุไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนรายละเอียดของตัวปืนนะครับรายละเอียดตัวปืน ตัว RT856 ตัวนี้ใช้กระสุนขนาด .38 Special นะครับ ตัวโม่เนี่ยบรรจุได้ 6 นัด นะฮะ ตัวโม่บรรจุได้ 6 นัด ยิงได้ทั้ง double และซิงเกิลนะครับ เวลา เราเหนี่ยวไกเนี่ยนะฮะของตัวเทารัสตัวนี้เวลาเราเหนี่ยวไก สังเกตนะครับ โม่เนี่ยมันจะหมุนไปทางด้านซ้ายมือของผู้ยิงนะครับ หรือ หมุนทวนเข็มนั่นเองนะฮะมันจะหมุนทวนเข็ม จะเป็นแบบเดียวกับของสมิธเลยนะฮะจะเป็นการหมุนโม่แบบทวนเข็ม แล้วจังหวะสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะลั่นไกเนี่ย ก่อนที่นกสับ จะสับลงไปนะฮะ โม่จะมีการล็อกตัว นะครับ จะมีการล็อกตัวก่อน อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะยิงกันนะครับ จากนั้นเมื่อเราเหนี่ยวไกไปอีกนิดนึงนะฮะ นกถึงจะสับลงไป นะครับ ซึ่งกลไกแบบนี้มันก็เหมือนของสมิธเลยนะฮะ พอเหนี่ยวแล้วโม่ล็อกเสร็จต้องบีบอีกนิดนึง นกถึงจะสับนะฮะก็เหมือนของสมิธเช่นกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นลูกโม่ ผมจะยกตัวอย่างกับโคแล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นของมันจะต่างกันถ้าเป็นตัวของโคนะฮะ ถ้าเป็นตัวของโค้เนี่ย สังเกตนะฮะเวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ย โม่จะหมุนไปทางขวาของผู้ยิงนะครับก็คือหมุนไปตามเข็มนาฬิกา นะครับ แล้วก็ จังหวะสุดท้ายก่อนนกจะสับเนี่ย มันจะครบจังหวะพอดีกับการที่โม่หยุดหมุนพอดีนะฮะโม่จะล็อกตรงจังหวะที่นกสับพอดี ซึ่งก็จะแตกต่างกับสมิธและเทารัสนะฮะ ตัวนี้เป็นโค้งนะครับโอเค น้ำหนักไกนะครับน้ำหนักไก double เรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งนะครับเพื่อนๆค่อนข้างแข็งเลยทีเดียว ถ้าให้ผมประมาณนะฮะ ผมว่าต้องมีเฉียดเกือบ20 ปอนด์ได้นะ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะฮะจะอยู่สัก18 ถึง 20เนี่ยเพราะผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งมากนะฮะ สำหรับไก double ส่วนไกซิงเกิลเนี่ย โอเค พอดีผมมีเครื่องวัดอยู่เดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะฮะถ้าเป็นไกซิงเกิล ลองดูกันนะฮะ ว่าไกซิงเกิลของ เทารัสตัวนี้จะอยู่ที่กี่ปอนด์6 ปอนด์นะครับเท่าที่ผมวัดได้ในรอบแรก เดี๋ยวลองดูอีกที ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณ6 ปอนด์นะฮะ นี่เป็นตัวลำกล้อง3 นิ้วนะครับไหนมาดูตัว2 นิ้วบ้างนะฮะ ว่าซิงเกิลเขาจะอยู่ที่กี่ปอนด์ ใกล้เคียงกันครับ อยู่ที่ประมาณ 6 ปอนด์เหมือนกัน นะฮะ ทั้ง2ตัวเพราะจริงๆแล้วมันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ2ตัวนี้ ให้ดู รูปร่างตัวปืนนะครับ ลักษณะสวยนะฮะสวยงามรูปร่างปืนนี่สวยงามเลยนะฮะสีผิวดำด้านเนี่ยมันทำให้มันดูแปลกตาดีแล้วมันดูดุดันดีนะฮะผมว่า นะครับฝั่งนี้ถ้าสามารถมองเห็นเนี่ยมันจะลางๆนิดนึงมันจะมีรูปโลโก้ของเทารัสเขาอยู่นะครับเป็นรูปวัวกระทิงนะครับตรงนี้ก็จะมีเลขทะเบียนนะฮะ ส่วนด้ามยางเนี่ย ก็เป็นส่วนด้ามจับเป็นยางนิ่มๆนะฮะก็จับได้กระชับดีครับกระชับดี แต่สังเกตว่ามันจะ แลดูเล็กๆนะฮะ ถ้าคนมือใหญ่อาจจะล้นนิดนึงนะฮะอย่างของผมก็เกือบเกือบล้นแล้วแหละนะฮะแต่ถามว่าจับกระชับไหมมันก็ดูดมือดีนะครับ ตัวปลดโม่เนี่ยก็เหมือนของสมิธเลยนะฮะใช้วิธีดันไปด้านหน้าแล้วก็เปิดโม่ออกอย่างเงี้ยนะครับ นะครับตัวนี้เป็นลำกล้อง2นิ้ว ส่วนตัว3นิ้วก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่แตกต่างกันตรงแค่ลำกล้องยาวขึ้นนะครับ ให้ดูช้าๆนะครับ แล้วก็ตัวศูนย์นะฮะ ศูนย์หน้าเนี่ยดูเหมือนจะถอดเปลี่ยนได้นะฮะเพราะมันมีรูอยู่เมื่อเห็นไหมฮะ มันเหมือนจะมีรูร้อยสลักอยู่ น่าจะถอดเปลี่ยนได้แต่ศูนย์หลังเนี่ยมันเป็นศูนย์ตายเลยนะฮะมันเขาเซาะร่องมานะฮะเซาะลงไปในตัวโครงปืนเลย นะครับ เห็นไหมฮะ เขาเซาะร่องไว้เลยนะครับ แต่ศูนย์หน้าเนี่ย อาจจะเปลี่ยนได้นะผมคิดว่านะครับ คราวนี้มาพูดกันถึงเรื่องน้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวปืนเนี่ยถ้าเป็นตัวลำกล้อง3นิ้วเนี่ยนะฮะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ670กรัมนะฮะ670กรัมนะครับ ส่วนตัว2นิ้ว ก็จะอยู่ที่ประมาณ630กรัม นะครับ มาว่ากันถึงเรื่องราคานะฮะ ราคาปืนเทารัสรุ่นนี้เนี่ย RT856 ตัวนี้ จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 ปลายๆนะฮะไปจนถึง 70,000 กลางๆเป็นราคาโดยประมาณนะฮะประมาณนี้ ก็ราคาปืนเนี่ย มันจะไม่คงที่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของ แต่ละร้านก็ราคาก็ไม่เท่ากันนะฮะผมก็เลยต้องให้ราคาในลักษณะเป็นกว้างๆไว้ก่อนก็คือ 60,000 ปลายๆไปจนถึง 70,000 กลางๆก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งราคาปืนก็อย่างที่บอกมันจะไม่แน่ไม่นอนนะฮะไม่แน่ไม่นอนเอาราคาเป๊ะๆนี่ น่าจะยากนะฮะ บางครั้งมันอยู่ที่ มันเป็นเรื่องของ demand supply นะฮะ ความต้องการปืนณ ตอนนี้หรือณตอนนั้นเนี่ย ถ้า ปืนมีความต้องการสูงและในสต็อกมีมากราคาปืนมันก็จะไม่แพง แต่ถ้าเมื่อไหร่ปืนมีความต้องการสูง แต่สต็อกน้อย ตอนนั้นแหละฮะ ปืนมันก็จะแพง นะครับโดยรวมปืนเทารัส RT856 ตัวนี้นะครับก็ น่าใช้ครับผม มันเป็นปืนที่ราคาไม่แพงนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ อะไรดีเอาผมเปรียบกับสมิธแล้วกันถ้าเปรียบเทียบกับสมิธ ก็ถือว่าราคาย่อมเยาวกว่า เยอะพอสมควรนะครับ ในขนาดกระสุนและลำกล้องเดียวกัน นะฮะ ก็ เป็นปืนที่ สามารถที่จะครอบครองได้โดย ไม่หนักกระเป๋าว่างั้นนะฮะเพื่อนๆใช่ไหมฮะ ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็โอเคครับผม สำหรับรีวิว ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับตัวเทารัส 856 โอกาสหน้าถ้ามีปืน ตัวใหม่เข้ามาเดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับ